สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายนะคะดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมพ.ศ. 2562 นะคะ ราศีธนูก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมนะคะจนถึง 15 มกราคมค่ะ เราก็จะมาเลือกไพ่ให้ชาวราศีธนู 10 ใบนะคะ โอเค 10 ใบค่ะ ใบที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชาวราศีธนูนะคะอาจจะมีเรื่องที่หนักใจอยู่นะคะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะบอกเลยว่าจริงๆเราต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะคะหรือไม่ก็มีใครบางคนจ้องจับผิดอยู่นะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะคะเนี่ยหมุนเงินนะคะมีใครบางคนคอยกดดันเราอยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะคะคนรักอาจจะค่อนข้างที่จะหงุดหงิดใส่เรานะคะหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้คุยกันดีๆนะหรือเขาในช่วงนี้นะคะพูดอะไรไม่ได้เลยนะพูดอะไรก็ผิดกดดันเราอยู่ตลอดเวลานะคะมีเกณฑ์จะได้กลับมาคุยกันใหม่อยู่ค่ะนะให้เวลาเขานิดนึงนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานชัดเจนนะคะหรือไม่ก็อาจจะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะคะได้กลับมาคืนดีกันชัดเจนเลยนะคะหรืออาจจะนะ <coughs> มีเกณฑ์การมีบุตรนะคะไพ่ของเรื่องงานนะคะมีความวุ่นวายอยู่นะคะหรือไม่ใครที่กำลังจะไปสอบแข่งขันนะคะเรื่องการ ปรับตำแหน่งอะไรต่างๆนะคะสอบเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือนะคะสอบแข่งขันอย่างอื่นนะคะหรือไม่ก็สอบเข้ารับการรับราชการนะคะมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีอยู่นะคะความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องงานมีแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกอึดอัดใจนิดนึงนะคะเรื่องโชคลาภนะคะแลดูยังไม่มีนะคะโชคลาภยังไม่มีดังนั้นคงจะต้องลดละไว้ก่อนนะคะในช่วงนี้นะเรื่องเงินอาจจะต้องหมุนเงินอยู่ค่ะอาจจะมีติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะหรือไม่ก็อาจจะต้องทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินการกู้ยืมอะไรต่างๆด้วยนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหากับพี่ๆน้องๆญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองค่ะนะในช่วงต้นเดือนนะคะได้ไพ่ราชาถือดาบเข้ามาเลยนะคะดังนั้นบอกเลยว่าช่วงนี้อาจต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวนะในการตัดสินใจนะหรือไม่ก็เราอาจจะต้องแบบ เราอาจจะมีความรู้สึกหนักใจในการตัดสินใจในบางเรื่องนะคะเนี่ยมันลังเลใจมากเลยนะคะสองเหรียญเข้ามาด้วยนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีใครบางคนใช้คำพูดกดดันเราอยู่นะคะ จริงๆบอกเลยว่าถ้าเด็ดเดี่ยวตัดสินใจแล้วสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะแต่เราอาจจะต้องระวังเรื่องคำพูดด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ดาบเนี่ยบ่งบอกเลยค่ะว่าเราอาจจะพูดแบบตรงเกินไปนะคะบางเรื่องเราอาจจะต้องแบบเก็บเอาไว้หน่อยนะคะเพราะว่าจะมีใครบางคนนะคะเข้าใจผิดเราหรือแปลสารผิดไปแล้วก็ อาจจะมีปัญหากันนะหรืออาจจะคิดไม่ดีกับเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องคำพูดของเรานะหรืออาจจะมีใครบางคนจุกจิกค่ะกดดันนะเนี่ยไพ่ของความรู้สึกอึดอัดกดดันจุกจิกเรื่องงานมากนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงมานะคะทำอะไรไปนะคะเดี๋ยวเขาก็แบบไม่พอใจแล้วเขาก็ให้เราเปลี่ยนอีกนะคะหรืออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ภาระหน้าที่เกี่ยวกับการรับผิดชอบนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะตัวเราเองนะคะอาจจะถูกโยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งหรือไปอยู่ในที่ที่เราไม่อยากจะอยู่นะคะอึดอัดใจแต่ก็พูดอะไรไม่ได้นะคะ ในเรื่องเงินค่ะในเรื่องเงินอาจจะติดปัญหาอยู่นะคะอาจจะมีปัญหากับ พ่อหรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะในช่วงนี้อาจจะต้อง หมุนเงินด้วยนะคะอึดอัดใจเยอะเลยกดดันมีคนที่คอยกดดันนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองหรืออาจจะเป็นคนรักเราก็ได้นะคะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องเงินกับเราเรื่องเงินแล้วก็อาจจะกดดันเรื่องเงินกับเราด้วยนะคะการค้าขายในช่วงต้นเดือนมันอาจจะค่อนข้างจะเงียบนิดนึงนะคะอดทนนะคะเพราะเงินยังต้องหมุนอยู่นะคะในเรื่องความรักของคนที่มีคู่ค่ะบอกเลยค่ะช่วงนี้เหนื่อยนะคะอึดอัดใจเหมือนกันนะคะเพราะตัวเขาจะจุกจิกกับเรามากนะคะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ตามจุกจิกกับเรื่องการกระทำของเราก็ตามนะคะเข้ามาจุกจิกทุกอย่างหรือไม่ก็ นะเราทำอะไรไปก็ผิดหมดเลยนะคะเขาจะคอยควบคุมคอย control เราอยู่ตลอดนะคะหรืออาจจะใช้คำพูดประชดประชันนะช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดใจคุยอะไรกับเขาไม่ได้นะคะปรึกษาอะไรไม่ได้เลยโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองด้วยนะคะ คนที่โสดนะคะเนี่ยโสดมีคนคุยด้วยก็อาจจะหนักใจนิดนึงเพราะว่าตัวคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยชัดเจนกับเรานะคะเดี๋ยวก็นะ เดี๋ยวก็คุยดีนะคะเดี๋ยวก็เงียบไปนะไพ่2เหรียญคือเดี๋ยวผุบๆโผล่ๆนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ความชัดเจนหรือไม่ก็เราอยากจะนัดพบนัดเจอเขาก็อาจจะแบบ บ่ายเบี่ยงนะคะ บ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบไม่ยอมที่จะไปหรือมีภาระหน้าที่อะไรต่างๆหลายอย่างเลยนะคะดังนั้นเราก็อาจจะรู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันนะคะคนโสดโสดสนิทก็ยังโสดสนิทอยู่เลยนะคะโสดสนิทดังนั้นบอกเลยว่าในช่วงนี้ก็คงจะคิดเรื่องเงินมากกว่านะคะอาจจะมีปัญหาหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะคิดเรื่องความรักหรือไม่ก็ยังไม่มีใครนะคะเข้ามาก็คิดถึงแต่คนเก่าๆเรื่องเก่าๆนะคะถัดไปค่ะในช่วง กลางเดือนนะคะกลางเดือนเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะคะมีผู้ช่วยเข้ามาอัศวินถือถ้วยนะคะอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยดังนั้นปัญหาที่เรารู้สึกอึดอัดใจนะมีเรื่องต่างๆนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะไพ่เดอะสตาร์เนี่ยทุกอย่างจะเริ่มราบรื่นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะในช่วงต้นเดือนมันอาจจะกดดันเยอะนะคะในช่วงกลางเดือนอาจจะเริ่มดีขึ้นนะคะเนี่ยอาจจะมีโครงการหลายๆอย่างที่เราคิดไว้นะคะแล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยด้วยนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะไปในทางที่ดีภาระหน้าที่ที่เราได้รับอาจจะเริ่มดีขึ้นหรือมีคนเข้ามาช่วยนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรืออาจจะได้โยกย้ายด้วยนะคะเปลี่ยนแปลงหน้าที่ภาระหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบที่ มันทำให้เราทำงานสบายขึ้นนะคะเบาขึ้นการติดต่อประสานงานอะไรต่างๆเป็นไปในทางที่ดีนะคะหรือไม่ตัวเราเองอาจจะได้ลูกน้องเข้ามาใหม่นะคะซึ่งจะมาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะในเรื่องการเงินนะคะการเงินบ่งบอกเลยค่ะมีคนช่วยเหลือนะคะในช่วงต้นเดือนที่ต้องหมุนเงินหรือมีปัญหาเนี่ยจะได้เคลียร์กันนะคะเงินจะเข้ามานะแต่ก็ออกไปเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังแบบค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะการค้าขายถือว่าดีนะคะเงินที่เรารอคอยมีเกณฑ์จะได้แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะไพ่7ถ้วยเนี่ยบ่งบอกเลยค่ะว่าเราอาจจะนะใช้จ่ายตามใจอยากได้ก็อาจจะซื้อไปนะคะซื้อแบบไม่ทันคิดนะคะดังนั้นต้องระวังด้วยนะเพราะอาจจะเงินอาจจะติดขัดในช่วงท้ายเดือนได้นะคะ ในเรื่องความรักของคนมีคู่ค่ะ นี่มีปัญหาในช่วงต้นเดือนนะคะมีเกณฑ์จะได้กลับมาคืนดีกันนะเขาอาจจะกลับมาคุยดีกลับมาพูดดีกลับมาทำดีนะคะเราก็ลังสงสัยนะลังเลสงสัยนะคะเริ่มนะได้เริ่มต้นกันใหม่ได้เริ่มคุยกันใหม่ได้เริ่มคุยกันดีๆนะคะหรืออาจจะได้คุยปรึกษากันจริงจังนะคะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะได้ถอยกันคนละก้าวนะแก้ไขปัญหานะคะไปในทางที่ดีหรือไม่ก็คนรักอาจจะนำข่าวดีมาให้เราก็ได้นะคะข่าวดีหรือนำ สิ่งอะไรต่างๆที่เราอยากได้นะคะมาให้เรานะรู้สึกเซอร์ไพรส์หรืออาจจะทำเซอร์ไพรส์กับเราก็ได้นะคะ หรือ คนสำหรับคนที่ โสดนะคะแต่ยังไม่มี <laughs> โสดแต่ยังไม่ได้มีใครนะคะบอกเลยค่ะว่านะคะในช่วงกลางเดือนอาจจะมีใครบางคนเข้ามานะคะเข้ามา จีบชัดเจนเข้ามาเสนอตัวเองเข้ามาสานต่อความสัมพันธ์นะคะแต่เรายังลังเลใจอยู่เลยเรายังชินกับการอยู่คนเดียวนะคะเพราะไพ่สเตนเนี่ยบ่งบอกเลยค่ะว่าโสดมานานนะคะดังนั้นเราอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกดีนะคะเพราะว่าอาจจะได้คุยกันทำความรู้จักกันอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะคลิกนะคะสำหรับคนโสดแล้วมีคนคุยด้วยค่ะบอกเลยค่ะอาจจะได้สานต่อความสัมพันธ์นะคะหรือไม่ก็อาจจะได้นัดเจอกันค่ะมีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะหวานแหววนะคะหรือไม่ตัวเขาเองอาจจะทำเซอร์ไพรส์นะคะพาออกไปข้างนอกหรืออาจจะมีของขวัญอะไรต่างๆให้ด้วยนะคะทำให้เราคิดและวาดฝันไปไกลนะคะหรือไม่ก็อาจจะนะ ได้รับความชัดเจนนะคะสิ่งที่เราขอนะคะหรือไม่ก็ตัวเขาเองอยู่ๆนะคะก็แบบมาขอความชัดเจนจากเรานะคะค่อนข้างที่จะดีดังนั้นในช่วงกลางเดือนอาจจะมีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกนะสดชื่นขึ้นนะคะมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักนะถัดไปค่ะในช่วงท้ายเดือนนะคะท้ายเดือนอาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยนะคะไพ่ของความขัดแย้ง5ไม้เท้ามาเลยนะคะหรือความวุ่นวายนะคะอาจจะเป็นความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้แต่เคลียร์ปัญหาได้ค่ะนะ เจ้านายหัวหน้าอาจจะมาช่วยเคลียร์ปัญหาตรงนี้นะคะไพ่เป็นไพ่ของการแข่งขันด้วยนะคะดังนั้นบอกเลยว่าใครที่ไปสอบแข่งขันหรือสอบเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้บรรจุงานหรือได้บรรจุราชการนะคะไพ่ The Lover ค่ะยังมีความลังเลใจเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่นะคะ จริงๆบอกเลยว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างเอ็นดูเรานะคะ ดังนั้นจะช่วยนะคะสนับสนุนให้เราได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือได้งานที่เราอยากจะได้นะคะ สุดท้ายค่ะได้ไพ่8ไม้เท้านะคะ ความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องงานมาด้วยนะคะ ดังนั้นบอกเลยว่าความก้าวหน้ามีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแลดูเหมือนกับจะมีเรื่องความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะนะ อคติกับเราอิจฉาเราในบางเรื่องติดต่อประสานงานอะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะทำใจแต่แก้ปัญหาได้นะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เราอาจจะต้องแบบปรึกษาหัวหน้าแล้วก็ให้เขาช่วยเหลือในเรื่องการประสานงานตรงนี้นะคะ หรือไม่นะบอกเลยว่าความวุ่นวายนะคะ การส่งงานพร้อมๆกันนะคะ ในช่วงท้ายเดือนนะแต่ทำสำเร็จอยู่ละนะคะไพ่ของความก้าวหน้าด้วยนะคะ การเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะคะ ใครที่กำลังรอคอยข่าวเรื่องงานใหม่ก็มีเกณฑ์จะได้งานใหม่อยู่นะคะ มีไพ่ The Star ขึ้นการเปลี่ยนงานก็น่าจะชัดเจนนะคะ อาจจะได้งานที่เราไปแข่งขันกับคนอื่นนะคะ มีเกณฑ์จะได้ตรงนั้นนะคะสำหรับความรักนะคะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงท้ายเดือนก็อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งไม่ตรงกันคุยกันไม่ได้นะคะ หรือไม่ก็มีนะความระแวงเนี่ยมีไพ่ The Lover เข้ามาดังนั้นบอกเลยว่าเราอาจจะระแวงเกี่ยวกับเรื่องมือที่3บุคคลที่3หรือมีใครบางคนนะคะ เข้ามาทำให้เกิดนะความขัดแย้งอาจจะเป็นญาตินะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะทำให้เราคิดมากนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ จากกลางเดือนนะคะแลดูจะดีขึ้นมาละนะคะ แต่ท้ายเดือนก็อาจจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม หรือไม่ตัวเราเองค่ะ อาจจะรู้สึกเบื่อกับการทะเลาะกัน เราก็เลยแบบอยู่เฉยๆนิ่งๆนะคะ ปล่อยนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่ของเขาไป อยู่มุมของเขา เราก็อยู่มุมของเรานะคะ ใครที่คาดหวังเกี่ยวเรื่องการมีบุตร มีเกณฑ์การมีบุตรนะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยด้วยนะคะ บอกเลยว่าอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจเล็กๆนะคะ เพราะว่าในช่วงท้ายเดือนเขาอาจจะไม่ค่อยได้ มีเวลาให้เรา หรือไม่ค่อยได้คุยกันบ่อย หรือไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะคะ แต่สุดท้ายก็ได้กลับมาเหมือนเดิมนะคะไพ่ The Lover ได้สานต่อความสัมพันธ์ แต่เราค่อนข้างจะคิดมากนะคะ เราค่อนข้างจะคิดมาก แล้วก็อาจจะน้อยใจกับบางเรื่องที่เขาพูด หรือการกระทำของเขาก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีบางเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันนะคะ เราก็แบบเงียบไปนะคะ เราไม่อยากจะคุยนะ สุดท้ายเขาก็อาจจะมาง้อเราก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ที่ไม่มีใครเลยนะ ในช่วงท้ายเดือนค่ะ เราอาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่เรา รู้สึกดีกับเขานะคะ อาจจะแอบชอบเขาแอบมองเขาอยู่แต่ไม่กล้านะคะ คิดเยอะคิดมาก หรือคนที่เราเพิ่งได้เจอเนี่ยค่ะ หรือคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยอาจจะได้ต่อสานต่อความสัมพันธ์ แต่ตัวเราเองยังไม่เต็มร้อยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะยังกลัวๆอยู่นะคะ เพราะมีบางอย่างที่มันรู้สึกแบบขัดใจนะคะ ขัดใจขัดกับความรู้สึก เราอาจจะระแวงค่อนข้างจะมากและคิดเยอะนะคะ เนื่องจากว่านะอาจจะโสดมานาน แล้วก็คนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาแบบชัดเจนมากเกินไป ก็เลยทำให้เรารู้สึกลังเลใจนะคะ คิดมาก คิดมาก คิดหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ในเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะมีติดขัดอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีปัญหานะสำหรับ คนที่กำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการกู้ยืมเตรียมเอกสารอะไรต่างๆนะคะหรือการซื้อการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะบอกเลยว่ามันจะติดขัดเรื่องเอกสารแต่สุดท้ายก็ได้นะคะนะระวังเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองกับญาติพี่น้องด้วยนะคะหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจนะคะการค้าขายในช่วงท้ายเดือนถือว่าดีมากนะคะถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งก็ตามเถอะแต่ยอดก็จะมาอยู่ที่เรานะคะมีเกณฑ์การขยับขยายด้วยนะคะเงินในช่วงท้ายเดือนยังพอหมุนไปได้อยู่นะคะแต่ต้องระวังด้วยนะคะใช้จ่ายเพราะว่ามันยังหมุนตั้งแต่ต้นเดือนมานะคะท้ายเดือนก็ยังมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะดังนั้นระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะอันนี้ก็เป็นดวงของชาวราศีธนูนะคะประจำเดือนมีนาคมพ.ศ. 2562 ค่ะ